สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ สอนโดยคุณครูกรวิภาใจตรง วันนี้นะคะนักเรียนจะได้มาเรียนในเรื่องรูปเรขาคณิตที่มีแกนสมมาตรค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถระบุรูปที่มีแกนสมมาตรและจำนวนแกนสมมาตรได้ รูปที่มีแกนสมมาตรนะคะก็คือ รูปที่เมื่อพับแล้วข้างของรอยพับทับกันสนิท เป็นรูปที่มีแกนสมมาตร และรอยพับนะคะ เราก็จะเรียกว่าแกนสมมาตรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ นักเรียนคิดว่ามีแกนสมมาตรหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากค่ะ สามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีแกนสมมาตรหนึ่งแกน เพราะถ้าหากเราพับนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวา ปลายด้านซ้ายและปลายด้านขวาของสามเหลี่ยมเข้ามา ก็จะทับกันได้สนิทนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงเรียกรอยพับนะคะ ที่สามารถทับกันได้สนิทว่าแกนสมมาตร เช่นเดียวกันกับผีเสื้อตัวนี้นะคะ กระดาษรูปผีเสื้อตัวนี้เมื่อเราพับนะคะ ปีกด้านซ้ายและปีกด้านขวา ก็จะสามารถทับกันได้สนิทนั่นเองค่ะ รูปที่เมื่อพับแล้วนะคะ สองข้างของรอยพับทับกันสนิท เป็นรูปที่มีแกนสมมาตร และรอยพับนั้นนะคะ ก็เป็นแกนสมมาตรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ นักเรียนคิดว่าสองภาพนี้มีแกนสมมาตรไหมคะ มาดูรูปซ้ายมือก่อนนะคะ รูปลูกศรรูปนี้นะคะ มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนค่ะ และรูปด้านขวามือนะคะ ก็มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างที่สามค่ะ รูปซ้ายมือนะคะ คือรูปหัวใจ นักเรียนคิดว่ารูปหัวใจมีแกนสมมาตรไหมคะ เก่งมากค่ะ รูปหัวใจนะคะ มีแกนสมมาตรหนึ่งแกน และรูปขวามือนะคะ ก็มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ จะเป็นตัวอย่างของรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ สามเหลี่ยมแต่เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ รูปที่สอง รูปที่สามนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างที่ไม่สามารถพับกันแล้วรอยพับนั้นไม่สามารถทับกันได้สนิทนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ รูปที่ไม่สามารถพับสองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้ รูปนั้นจะเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ ตัวอย่างค่ะ อ่า รูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่สามารถพับมาหากัน แล้วก็รอยทับนั้นก็ไม่สามารถทับกันได้สนิทนั่นเองค่ะเดี๋ยวนักเรียนลองมาดูกันนะคะว่ารูปเหล่านี้นะคะ รูปใดมีแกนสมมาตร รูปที่หนึ่งมีไหมคะ เก่งมากค่ะ รูปที่หนึ่งมีแกนสมมาตรนะคะ รูปที่สองนะคะ มีแกนสมมาตรเช่นเดียวกันค่ะ รูปที่สามนักเรียนคิดว่ามีไหมเอ่ยใช่แล้วค่ะ รูปที่สามไม่มีแกนสมมาตรนะคะ แล้วรูปที่สี่ล่ะคะ มีไหมเอ่ย รูปที่สี่นะคะ มีแกนสมมาตรค่ะ รูปตรงกลางรูปที่ห้าเครื่องบินล่ะคะ อ่า มีแกนสมมาตรเช่นเดียวกันค่ะ และรูปสุดท้ายล่ะคะ เก่งมากค่ะ รูปสุดท้ายไม่มีแกนสมมาตรเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัด สรุปแล้วนะคะ รูปที่มีแกนสมมาตรก็คือ รูปที่เมื่อพับแล้วนะคะ สองข้างของรอยพับทับกันสนิท เราจะเรียกรูปนั้นว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร และเรียกรอยพับนะคะว่าแกนสมมาตรนั่นเองค่ะส่วนรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ ก็คือ รูปที่ไม่สามารถพับสองข้างของรอยพับมาทับกันได้สนิท นั่นเองค่ะ นั่นคือลักษณะของรูปที่มีแกนสมมาตรและไม่มีแกนสมมาตรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำอยู่สองหน้าค่ะ อยู่ในหน้าที่ เก้าสิบหก และ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ให้นักเรียนนะคะลองวาดรอยประนะคะในรูป ว่าตามภาพที่กำหนดให้นะคะ สามารถทับกันได้สนิทหรือไม่ และถ้าทับกันได้สนิทมีแกนสมมาตรกี่แกนนะคะ ส่วนข้อสองใหญ่ ให้นักเรียนกากบาทในสี่เหลี่ยมใต้รูปที่ไม่มีแกนสมมาตร และขีดเครื่องหมายถูกในรูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ ถ้ารูปใดมีแกนสมมาตรนะคะ ให้นักเรียนเขียนรอยปะนะคะ แสดงแกนสมมาตรของรูปนั้นด้วยค่ะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ